สบายดี pherng akoy
สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีสบายดี pherng akoy เนาะ
สบายดีอลิตาสาวผมยาว
มื้อนี้ เฮาอยู่ที่ตลาดเซโนเนาะซึ่งว่าสองคนพวกเฮาสามเออลืมสาวตาตีบ
ว้า
เอ
ไม่เห็นเงา
อ นั่นดิ <laughs> เพิ่นบ่อยากออกกล้องเพราะว่าหน้าเพิ่นยังบ่ดีเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่ที่ตลาดเซโนตลาดแรกเนาะมื้อนี้เฮาสิมาซื้ออะไรก็
ซื้อของกินเมื่อฝากพ่อแม่เพิ่งเนาะ
โอ
ซื้อไป้ไว้ตู้เพิ่นเพิ่นกะเฮือ้นเพิ่นกะใกล้ตลาดตะลี่
โอ ใกล้ตลาดแบบว่า อยู่กระสกกระแจ้นะคนบ้านนอกบ้านนาแบบนี้แหละเนาะ
อยู่กันสอง
ไปเฮาสิเลาะตลาดเซโนให้เบิ่งว่าจะมีอะไรบ้าง
มา พาทุกคนไปเบิ่ง
และอลิต้าจะซื้ออะไร เงินเจ้าบ่
มันคือ ตลาดแรงเนาะทุกคนมันบ่แม่นตลาด
เออสิมือเอ้ยเอ้ยจับมือเอ้ย
อืม
มา
ทุกคนเห็นยังบ่
อืม
<laughs> ทุกคนเห็นยังบ่ ก็เหือออกคันคอ
อืม
เจ็บแขนเจ็บแขนสองเลยนะ
อืมเออ
เฮ้ย
<laughs> โอ้ยก็สิมันใช่
เฮาซื้อคำนี่ก็คือแบบ โอ้เฮ็ดแบบว่า อิหยังเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างให้วัยรุ่นเด้
เนี่ย
อ่าวัยรุ่นสั่ง
เพราะว่าเออ
เขาต้องหัก
โซ
ครูสร้างครูชมเด้อหักไฟก็ต้อง
เขาต้อง
เออ
เก็บต้องหากันแหละ
บอกอาโกยคนจริงอยู่แล้ว เพราะว่าอาโกยมันหักแท้ได้คำบ่หักแท้เขาบ่พาไปซื้อแบบนี้ดอก
ไปไปหาเขาเขา
เนาะ
โอ้กูยังใส่ผ้าอัดปากเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เฮ้ยคนสวยแล้วนะ
ไม่ใช่พาไปใส่
เนาะ
เอา
คอยหักแท้แล้วเจะเชื่อบ่ว่าคอยหักแท้คอยบ่ได้ตัว
เสื้อ
เอฟ ซี ได้เนี่ย
เสื้อ
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยคอยตั้งแต่ คอยตั้งใจไปเรียนแต่ทำอิฐ คอยยังผู้สาวเออคบอยู่แต่ว่าบ่ได้เปิดโต แต่อันนี้คอยให้ฮู้ให้เห็นหมดเลยนะ เพราะว่าคอยมันใส่แต่ดน
มันใส่จะโดนจิว่าหักแต่โดนก็ว่านะ
<laughs>
มันใส่แต่โดน
เออหักมาโดนนานแล้วตอนนี้ซื้อยังฝาก ฝากพอคอยเนาะ ซื้ออะไรก็
เป็น ซื้อผักหมี่ซีซ้อมสิ้น ซื้อสิ้นไว้ตู้
อ่ามีราศีอะไรแฟนคอย อันนี้ก็คือเป็นแบบอย่างให้วัยรุ่นเนาะ ถ้ามักผู้ใดก็เผาสร้างเผาซาจนไหนก็เฒ่าไป จนไหนก็เผาไผ่ทิมซื้อๆ เผาเห็ดนะเอ้าเผาดัง เผาดัง โอ้ย ไป
ผัดไทยบ้าง
สบายดีเบิ้งนี่สาวตาตีบว่าสวยนะทั้งพี่ทั้งน้อง
เลยเนาะ บอกเอฟ
ดีบอก
ซีเบิ้งสบายดี
เอฟซีเบิ้งอาการ
เอฟ ซีก่อนสบายดี เอฟ ซี ก่อนสบายดีอลิซา
อาการเป็นจังได้ไปกวดเลือด
บอกเบิ้ง
อาโกยสบายดี
บอกเบิ้งว่าที่เป็นนะเป็นยังไง
อ่าสบายดี เอฟ ซีรุ่นใหญ่ก็มี นี่แหละมาจากปากสั้นบ่นี่ฮะ
คนบ้านเดียวกัน
ปา คนบ้านเดียวกับเพิ่นนี่แหละนี่
บ้านเดียวกันที่นี่ เขาคนปากซัน
แต่ว่ามาอยู่พี่ง่ายมาอยู่พี่
อนุสนใจ อยู่แค่ได้สัจเจ้า
มันบอลให้สายอยู่แถวอนุสรณ์ใจ บ้านแถวเลยแถวบ้านนอกแถวปักตุง
โดยโดย
ปะ
อ้าวยังไม่ได้
ว่าจะซื้ออะไรบ้างเอออาการเป็นจังไดก็
การดีขึ้นหลายแล้วหลักๆก็คือเป็น
เป็น
พูดเลยสิ
ว่าวลูก
เมื่อย
เป็นเมื่อย
เป็นเมื่อยย้อนเป็นพยพยาธิหยัง
พยาธิตัวแป้หรือตัวกลม
<laughs> อันเดียว <laughs> โม
พยาธิ บ่
เออ
พยาธิ
มันเป็นพยาธิ
ต่อไปน้องเพิ่นชื่อเอิ้นเพิ่นว่าอีขี้กระตือก <laughs>
เออ เดี๋ยวขอเอฟซีเขาได้ไหม
อะไร
โดยได้ว้าวเราเจอ เอฟ ซี เยอะจังเลยที่นี้
จะว่า ที่เอื้อยเฮาเป็นน่ะก็คือเป็นแมงพยาธิพยาธิหยังพยาธิตัวขอพยาธินี่พยาธิ พยาธิชนิดที่อันตรายหมอเพิ่นว่ามันกินซี้นกินเลือด
อืม
สาเหตุที่เป็นแมงพยาธิตัวนี้ก็คือ
ใจ
กินดิบหลาย
กินดิบหลาย
กิน
ซอยจุแบบอะไรวะกุ้งใส่น้ำปลา
ซอยจุเลือดแป้ง
อาจับที่ตายน้ำหนอง
กุ้งใส่น้ำปลา
กุ้งใส่น้ำปลาบ่
อืม
ป้าถือว่าสะสมมาโดนแหละได
อืม
อลิสเป็นคนที่มักกินแบบตำกุ้งสดแล้วก็เลือดแป้งนี่สุดยอดเลยแล้วก็
ซอยจุ
ห้องมาแล้วก็ซอยจุเพิ่นมักกินตอนนะ
โอ้ขอบใจอะไร
เห็นแล้วบ่โทษนั่นบัดนี้
มาตั้งแต่เมืองพระรามไซ
ยังแต่หมู่แล้วบัดนี้
เออจะเป็นคนต่อไป
อยู่แข้งเดียวกัน
คนต่อไปรายต่อไปบัดนี้
ขอบใจ
นั่นแหละ
ปะ เราจะซื้ออะไรเนาะไปฝากพ่อชองสาวเรา
เอาคนเลยจับให้จับมา
เออหลงลืมแล้ว
เออ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยอยาก อยากจับมือเด่น
เฮ้ ย
เอ้ยเจ้าแนวเนาะ
เอ้ย
เฮ้ยยังตลาดมาไหนเว้ยคนเยอะอีหนูปะ อันนี้คือบรรยากาศตลาดแรง มันคือควายๆเนาะ
อันนั้นได้ย้ำใหม่
โมโหจิซื้อยัง เดลิตา
กินบ่
อืมหน่วยใหญ่แท้
จะสิมาเฮ็ดเองคนเดียวบ่
เห็ดเป็นบ่ป่ะ
<laughs>
เจ้านายจะออกมาปะ โอ้สินหมู
โลหนึ่งโล
สินหมูบ่นี่
หมูบ่ให้เรากินได้งัวนะ
เออเอาหมูสับ
โลเท่าใด เอาเว็บซี่เนาะ เออสิ่งติดมันหน่อยหนึ่ง
อืม
เอาตัวนี้บ่
โอ้ดีจังเลย
นี่ตัวนี้บ่
เอา
อันนี้นี่ ใกล้แล้วบ่
เอา
นี่
บรรยากาศอยู่ตลาดแรงเซโน
หนึ่งเฮาก็ได้ซีนหมูมาโลครึ่ง
โลครึ่ง
โลหกสิบห้าพันรวมเป็นแสนหนึ่งไป
ไป ได้สินหมูแล้ว
กินได้บ่นางเค็มนะ
นะเข้มแควเราบ่มี
แก้วว่าสิกิน
ฮึเอายังมัน
น้ำมันหวานบ่ให้พ่อ
เออค่ะ
มาพี่ ให้โทรนำ อันนี้จะเป็นผัก เอาผัก
มาสิจับ
ยามาตี
จับไปเลย
สื่อผัก สื่อยังในมือเห็ดขัวยัง ขัวแทนนี่ มาขัวมาแตง
แพงแม่มา
เอามาหนึ่ง
กระตาเขาได้เนี่ย
หาพัน
มังนาวมีแล้วเป็นต้น
นี่หรือเปล่า
ประกาศขอขาดข้าวเลยไปขัวใส่หมู มันละเอียด บ่ได้แล้ว
นั่นแหละเอาแต่นะ อะไรก็ไม่
นะ ฮะ เดี๋ยวพอสิไข่ไก่บ่เอาไข่อะ เอาสีหมูแล้วเอาอะไรก่อน เอาผักกาดขาวนี่เดี๋ยวผมซื้อ ผักกาดขาวบอก มาชัวก็เอาซะ เอา มาพี่
เพชรได้บอกไปแล้วลายลาย เนี่ยนะก็เราทานลงดูว่า
อันนี้ก็เอาเนาะไว้มื้อหน้าเผื่อเราอยากแกง กระตาเขาได้เนี่ย
หาพันกีบ ทำกันนางเอาปะ เป็นก็ก็ละพันเป็นทงละสองทงสามพัน
เอาไปอันนี้เอา
นั่นลอยลอยทงไป
เมนมีแล้วบ่
อันนี้ซื้อ มักทั่วแล้วก็ ยะนางแล้วก็อันนี้เครื่องแกงหน่อไม้ มักเพชรเราได้แล้วเราซื้อของแม่แดก
ไม่ดอก เท่าไหร่
เจ็ดพัน
มือมือว่านนี่เราไปเออว่านนี่บอกว่ามือมือซื้อนี่ จะซื้อบ่นี่
เฮ้ยก็มาบังเจ้ามาแล้ว
เอาว่าจื้อ
สะอ้อยสะอ้อยมาอยู่ เด็กเด็ก ได้
ขอบใจ
เรือเนี่ยเอาบ่มาคือ
บอได้แล้ว
นางรักกับนางรักพากันมาเบิ้ง ปีนะ
บ้องนี่
เอาหมกแตง กองสิบพัน เอาบ่ เอาซะ
มันใหญ่คนบอก
จะแน่ผมก็กินมีพิรุธ
อ่า
พี่นุช ต้องทำไมก็
สอง
โอ้โห
สองคนนี้มีพิรุธ
มีพิรุธ
พูดไปใช่
หมักแตงกล้องละสิบพันกี
อันนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ ประมาณสามพันบ่ เอาเลยจะเอา จะได้ไปเท่าไหร่
วันนี้อาริต้าพามาจ่ายตลาด
อะไรดีผักอัน หอม
โดย เห็นบอกนี่ เอฟ ซี
มะขาม
อยู่ไกล
อืม
ขอบใจ อ่ะ เอฟ ซี เยอะจังเลย
อืม
เอฟ ซี เยอะจัง มันจะบริเต น้องบริเตลายมืออะไรดิอือ อันนั้นโฮมบอก
ตามตามตามตลอดอยู่
ขอบใจ
เอา
นี่ เอฟ ซี เอาบอก ผักคมเราไปขัวหมูบอก
ไปแกง
ไปแกล้งใส่
หอมยังก็ได้
ยาปะ เอาประกาศ ประกาศขาว
ไวเลย
มาใช่อันนี้ บ่
ไม่ใช่เฮีย
มาแต่ใช่เนี่ย
ลืมติดมะนาว
เป็นเอื้อน้องกันบ่ บ่แม่นเอาเหลวมาใช่สันนี่ ฮะ อย่าอมเงิน ขอบใจ
อืม
มามาแต่ใช่นี่มาใช่นี่
อืม
มังไม่ เฮ้ย เฮ้ย
สลัด
อันนี้ก็คือยำ ยำยำยังก่อนยำ
ตัวน่ะก็แม่นตัวน่ะหาขอเสีย
ยำสลัด
ยำสลัด
นะพอทอคำก้อนติ้งแล้วมันแตก
กับยำยอ
โด
ทงอันทางนอกแล้วมันแตก
อันนี้สลัดมัน
แม่น
เอาบ่ เอาสามถุง
กรอบนอกนุ่มใน นี่ได้ขัวใส่หมูบ่อันนี้บ่
เราไปขายได้ หัว
คิดว่าเราขาย
โดยเขาจะไปซื้อให้
เราก็จะขัวซีนหมูคือกัน
ห่อส่งห่อส่ง
ได้โย แล้วก็ยำสลัด เอาใหม่แล้วปะ โอ้ เออ
โลเท่าไหร่แม่เนี่ยฮะ
โลเซาหา โลเซาหาพันกีบก็คือมังคุดอยากกินละมุกจังครับ โลละโลละเท่าไหร่ก็
โลละสหาพัน
เอาลำไยน้ำ
อันนี้ได้เท่าไหร่ละ เบิ่งดูมีห้องกันโลละ ใช่แล้ว
ยา
ลำไยแล้วก็ลิ้นจี่เท่าไหร่วะ มาใส่อีกมาใส่อีกนี่มาใส่อีก จะมาแต่ใส่ ฮะ
เห็นปะ
ทุกคน
มาเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
เด็กหน่อยอันทางอันเอ้า
อันนี้
ทาง ทางประเทศลาวนี่เห็นบ่เขาเจ้าแบบ พ่อแม่บ่ฮู้จักอยู่ไสเนาะ เฮาก็เห็นแต่ได้เฮาก็ให้แต่บ่แม่นบ่ให้แต่บ่ให้บ่ได้ให้หลายได้ บางทีเขาก็ใช้แบบลูกเป็นเครื่องมือในการหาเงิน
อืม
แต่ว่าเป็นตาสงสารเขาอยู่
ว่าเขาเคยถามแล้วเทื่อหนึ่งว่าไปบ่ไปเฮ็ดเวียกนำซุข่อยให้มื้อหนึ่งสามพันแต่ขอทานน่ะบอกว่า ข่อยขอทานมื้อหนึ่งได้สามสิบพันยังได้หลายกว่า
ลองลองหยอกถามบ่ถามหยอก ละมุดลำไย
มังกรนี่อ่อนแขวบ่
อืมเห็นบ่ พอแล้ว
ลิ้นจี้ลิ้นจี้
ไอ้หมากแดงๆอ๋อลิ้นจี้ลิ้นจี้เห็นบ่เพลงอะเด้
อืม
เมื่อเท่าไรแล้ว
เอาไปฝากอันเด็กหน่อย
เมื่อเท่าไรแล้วที่รัก
สองสามแสน
สองสามแสนไป
เอาอีกบ่ลิ้นจี้ เอาเอาไปให้เอาแสนซันเดย์ก็พาสายดิ
<laughs>
เอาเครื่องโลก็ได้
อ่ะเป็นโลโลตัวใดวะ
อันนี้ค่ะอันนี้สมัย อันนี้ก็โลสามสิบ
ลองซิมเบิ่งได้บ่
เด้ตัว
แม่ซิมเบิ่งได้บ่
เด้ตัวเหีย
อืม
ซิมเบิ่ง อันนี้ยังกว่าจะห้องตะเบียดอันนี้
ลิ้นจี้ลิ้นจี้
เพลงที่เพิ่นมังห้องเพลงกำลังดังใน TikTok แต่ว่าเพลงอาจจะด้นแล้ว
อืม <laughs>
โลหนึ่ง มันใกล้แล้วเนอะ แม่งจะก็แยกออกแม่
อร่อยมากเลย
หวานปะ
หวาน
ตัวมันเหีย
เอาให้ในโลหนึ่ง
ลิต้า อะโวคาโดเท่าไรก็โลหนึ่ง
อะโวคาโดโลเท่าไหร่แม่ โลเศร้าหาพันเชิง
โลละ จักบาท
มังหนึ่งก็ได้โลหนึ่งเลย
ประมาณสิบปลายบาท
บอเดือนนี้
สิบห้าบาท ยี่สิบบาท
หาหาสิบบาทหาสิบบาทต่อสหาพันร้อยหนึ่งต่อหาสิบ
เออโอ
กิโลละห้าสิบบาท
โอเค <laughs> ขอโทษเลยดิ
อันนี้ไม่จ่ายนะ
ลงไปเท่าไหร่ อ่า เจ็ดสิบ
<laughs> ขี้อามแล้วได้ปะนี่ มาหนักลีได้เดีย
เอออันนี้ข้าวหมูอ่ะ อืม
หนัก
นี่
หนักมาก
อาริตาสบาย มันผลิตถือยังอ่ะถือกล้องนี่อ่ะ
เออยังประกาศ
ใช่อันครัว
เอ้ยนี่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 ของสาวนี่ เท่าไหร่เนี่ย
สิบพัน
อันนี้ครัวรวมมิตร
ครัวใช้ผักอนาบ่
ครัวเซโมรวมมิตร
เออ
เอาอันหนึ่งเอาแพ็คหนึ่ง
มีหยังแหน่เครื่องปรุง
ตัวสิขวบบ่
ครัวบ่เป็น
มีอยู่บ่อัน
เอา
อิหยังวะ
เอานี่ เออ
อิหยัง
เป็น เอา
ถือไปแล้วเลยนะข้างหนึ่งนะ
ได้อยู่ ข้อยอยากคั่วให้เรากินก็คั่วบ่เป็น
อยู่เฮือนมีครบบ่อันแป้งนัวน้ำตาล
มี น้ำมันหอยมีบ่
ผงรสดีน้ำมันหอยน้ำปลาซีอิ๊ว ยังบ่เครื่องปรุงอยู่เฮือน
อันนี้เราเครื่องโล
อันนี้มัน โอ้
ขนมครก
กินบ่
บ่ ถ่ายเบิ่งซื่อๆ นี่แหละบรรยากาศตลาดแลงๆอยู่เซโนเนาะ สามแยก
อันกะขาวเท่าไหร่ โลเท่าไหร่ เอาโลหนึ่ง
นี่แหละ ผู้สาวไปพาไปซื้อก็คือแบบนี้แหละ หมดเลยเด้
เอาออกแล้วบ่
บ่จัก
ตัวอันห้าสิบพันนะจะเอาใส่ในนี้บ่
แม่นตะวะหรือว่ามันเหี่ยบ่
ว่าจะเอาไว้ในนี้แหละพันตัว แม่นแล้วนะ
ใจหยัง
มีหยอ ไม่หยอ
ไม่เท่าเด่น
สี่ไม่
สี่ไม้ห้า
มาลูกแหละลูกลูกลูกเร็วเร็ว ไปไว้ แม่สิขายเครื่องมาไปนั่งให้เดี๋ยววันถ่าไว้ มานั่ง
อยู่ตลาด คนก็เต็มเลยนะ
สิแล่นไปซื้อข้าว
อาริตาซื้อจาม
กินกับโดด ไปซื้อข้าวมาเด้อหนึ่งเด้อ
เอาเขาอีกเบ้าก็ได้ แต่อยาก
สามพัน
เออปะ ว่า เอฟ ซี ป่ะนี่ เอฟ ซี ไลน์เลย เดต้า บ่มีข่าว <laughs> ไปซื้อข้าวแต่บ่มีข้าว
เก้าพัน
สาวพันกีบ
ใบสุดท้าย
หมด
สี่แสน
หมดสี่แสน เบิดสี่แสน อันนี้คือขนม ฮังเฟิง เห็นบ่
กินขนมเจ้า
กินขนมเจ้าของ
ตามภาษามันกะว่า
ฮะ
เฮ้ยมันนอกเลยค่ะหางผึ่งอย่างเดียว
โอ้ย พ่อบ่เป็นว่าไม่ด้วยขนมยังเกาะ วัฟวัฟเฟอร์ <laughs> ขอบใจ อากอย งามบ่ ขอบใจ โอ้เขายองงามเป็นผู้ดังเปิงก่อน โอ้หนักจังเลยโว้ยบรรยากาศที่นี้ สุดยอดมากเลยพี่น้อง
เดี๋ยวได้สิเลนมาคอย
เอาแล้วอย่ามาขออายอีกเด้ออายให้เลย เออกินโลด
ไม่ยังละลายแท้
นี่เอาพักนี้ไว้
ทุกคน ตอนนี้เรารอซื้อแล้วเรียบร้อยเนาะมือก็จะขาด
อืม
เอ้า
อลิสอาม่าแน่นะ
อ้าวมาในเส้นนี่นี่นี่
ซะ เพิ่งเพิ่ง อัน ซื้อเบิดนี่ก็เท่าไหร่ก็ได้มีมีมีพัก
สี่แสนปลาย
มีมักไหม้แล้วก็มีสินหมูเนาะเบิดสี่แสนกว่านะทุกคน
สี่แสนกับหาแสน
อันนี้ก็คือการจ่ายตลาดของเฮาในมื้อนี้ เพราะว่าเฮาเมื่อเฮือนเฮากระจายแบบ ลงตลาดซื้อบ่เป็น
อืม
เอฟ ซี บ่นี่ฮะ มารยาทดีเลยกินนี่แล้วก็ไปอะนะ
นี่นี่นี่
สิเมื่อนำบ่
อืม
ไปอันนี้ทุกคนขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิป pherng akoy เนาะที่เป็นกำลังใจให้บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าคือแดงๆเนาะคอเนาะ
บ๊ายบาย โอ้โหเด้
อืมแคสน้ำนะอ่ะ
แทนกันเป็นตาแดงๆเอ้ย
โอ้ เจ็บพอแค่ศอก
เพื่อชิยิ้มอีปอยเปอร์อยู่นี่เนาะเอาเอา
อืม
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ผู้เอฟซีผู้ถ่าถ่ายรูป
เอฟซี ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูปน้ำเด็กๆก่อนบ๊ายบ
เฮ้
โอเค
าย